สวัสดีครับ <laughs> เชิญครับเชิญ เดี๋ยวเขามาเบิ่ง การ คัดเลือก ต้นถั่วฝักยาว นะครับ เพื่อจะ ขึ้นค้างนะครับ ตอนนี้ก็คือ ที่เราเห็นนะครับ แถวนี้เนาะ เราจะปลูกเป็นแถวนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ เราใส่เมล็ดไปประมาณ สองถึงสาม เมล็ดนะครับ เพื่อ เอ่อเราก็ไม่มั่นใจในเรื่องอัตราการงอกนะครับ แต่ว่ามันงอกดีเสียเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาคัดเลือกนะครับ ต้นที่เราจะให้เขาไปต่อนะครับ หมายถึงว่าเราจะ เอาต้นที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ ให้เขาได้เจริญเติบโตแล้วขึ้นค้างนะครับทำไมถึง ต้องตัดนะครับ เพราะว่าเราต้องเลือกไว้หนึ่งต้น ถ้าเราเอาไว้สองต้นนะครับ เวลาที่มีลม ลมเข้ามาเนี่ย ต้นกล้าเขาเนี่ยมันจะเสียดสีกัน เสียดสีกันปุ๊บ ก็จะทำให้ต้นเน่านะครับ ต้นเน่า ปกติ มัน ก็จะไม่ตาย แต่ว่าถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ย มันเสียดสีเนี่ย ถ้าเกิดเชื้อราปุ๊บ ก็จะตายทั้งสองต้น เราก็จะไม่ได้สักต้นเลย เพราะฉะนั้น แม้ว่าต้นจะสวยงามแค่ไหน เราก็ต้องคัด เราก็ต้องตัดออก นะครับ ก็ วิธีการเลือกก็เอาต้นที่ เราคิดว่า มันแข็งแรงที่สุด แข็งแรงที่สุด การเจริญเติบโตของยอด ดี เราจะไม่ถอนนะครับ เราจะไม่ถอน นะครับ ถ้าเพราะว่าการถอนเนี่ย มันจะทำให้ระบบรากของเขาเนี่ยมันขาดนะครับ หมายถึงว่าต้นที่เราจะเอา เป็นต้นพันธุ์เนี่ยเขาจะขาด รากจะขาด มันก็จะเป็นการทำให้เกิดการชะงัก นะครับ หมายถึงว่า เขาจะ ต้องเสียเวลาไปสร้าง รากใหม่ นะครับ ก็จะทำให้มันชะงักก็โตช้าเนาะ ตัวนี้เราก็ตัดเลยตัดตัวนี้ก็จะแห้งนะครับเขาก็จะแห้งไปเพราะว่าเราตัด เอ่อเกือบชิดโคนนะครับ ก็ไม่ชิดมากถ้าชิดมากเชื้อราก็จะขึ้นนะครับ เนาะมามาดูนะครับ อ่าตัวนี้ มีสาม นะครับ หนึ่งสองสามดูลำต้นปุ๊บลำต้นแข็งแรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูยอด ยอดตัวไหนใหญ่กว่ากันเหลือตัวที่ยอดสวยไว้ ตัด ให้ขึ้นประมาณเกือบ หนึ่งนิ้วนะครับเหลือไว้เกือบหนึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้อ่าลำต้นมีการเสียดสีแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยครับ เห็นไหมครับสองต้นเนี่ยเขาเสียดสีกัน มันก็จะเป็นแผลแบบนี้ เป็นแผลปุ๊บเชื้อราก็จะเข้านะครับ ก็จะทำให้ต้น ตายนะ เราก็ขัดอย่างนี้มา เดี๋ยวเรามาช่วยกันครับโอเคครับ ตามนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ถอนหญ้าไปด้วยนะครับ ใช้เวลาดูแลถอนหญ้าไปด้วยแล้วก็คัด ตัดปั๊บ เออ มีสูงเกินไปแล้วก็เอาออก ตอนนี้เราก็จะเอาไปให้สัตว์เลี้ยง ของเรา มา ตามนั้น ขอบคุณครับสวัสดีครับ